นี่แหละค่ะที่คุณผู้ชมเห็นนี้นะคะก็คือเขาเลี้ยงปลาดุกกันค่ะคุณไวยพจน์ประจิตผู้ใหญ่บ้านโนนม่วงหมู่ที่สี่ตำบลท่าหลวงอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาเขาพลิกวิกฤตนะคะในช่วงโควิดระบาดหันมาเลี้ยงปลาดุกสร้างอาชีพสร้างรายได้เข้าครอบครัวค่ะโดยเลี้ยงปลาดุกในบ่อนะคะแล้วก็บ่อนั้นจะมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางห้าเมตรสูงหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตรนะคะจำนวนสองบ่อใช้ระยะเวลาเลี้ยงตั้งแต่เริ่มจนถึงโตอยู่ที่ประมาณสี่เดือนส่งขายในราคากิโลกรัมละหกสิบบาทขั้นตอนการเลี้ยงปลาดุกนะคะก็คือเพียงแค่นำเอาลูกปลานั้นมาเลี้ยงในบ่อดินอนุบาลเสียก่อนพอได้ขนาดที่พอเหมาะก็จะนำไปเลี้ยงต่อในบ่อผ้าใบมีเทคนิคการให้อาหารแต่ละครั้งค่ะก็คือไม่ต้องให้มากนะคะแต่ว่าให้บ่อยเพื่อปลาจะได้กินอาหารให้หมดนะคะทำให้น้ำในบ่อนั้นไม่เสียอีกค่ะนอกจากนี้นะคะเขายังมีการนำเอาจุลินทรีย์มาใส่ไว้ในบ่อด้วยนะคะทำให้ ปลานั้นนะคะเจริญเติบโตได้ดีนะคะแล้วก็ให้โปรตีนเสริมเข้าไปค่ะก็จะส่งผลให้ปลานั้นนะคะเติบโตขึ้นแล้วก็สามารถสร้างรายได้เฉลี่ยเดือนละ หกพัน ถึง แปดพัน บาทนะคะเกษตรกรบอกว่าช่วงนี้โควิด สิบเก้า ค่ะงานก็ค่อนข้างที่จะหายากนะคะขณะเดียวกันหลายพื้นที่ก็ลดพนักงานทำให้ชาวบ้านตกงานไม่มีงานทำก็เลยอาศัยถ่ายทอดความรู้ให้หลายๆคนต่อไปค่ะ